สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟจะพาลูกค้านะครับทุกท่านมารับชมนะครับกระบะสี่ประตูนะครับวันนี้มาในตัวขับเคลื่อนสองล้อตัวท็อปสุดของ Ford นะครับก็จะเป็นรุ่น New Ford Ranger Stormtrak นะครับ Stormtrak เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่นะครับก็ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าถ้าดูด้วยตาปะดูด้วยตาเปล่าเหมือนกันเลยนะครับแยกไม่ออกเลยขับสองกับขับสี่นะฮะบางท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต่างกันยังไงต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นรถแทบจะเรียกว่ารุ่นเดียวเลยนะ ที่ต่างกันที่ระบบขับเคลื่อน นะครับนอกนั้นเหมือนกัน ทั้งหมดเลยนะฮะ มีจำหน่ายด้วยกันสามสีนะครับปัจจุบันมีจำหน่ายด้วยกันสามสีคือสีขาวนะครับซึ่งเป็นขาวปกติสีดำแล้วก็สีเทานะครับวันนี้รถที่ก็มารีวิวจะเป็นสีเทานะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมครับฝากลูกค้าทุกท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับคลิกที่เมนูวิดีโอนะครับมันจะมีไล่ไล่ไล่ลงมานะครับแต่ถ้ามันน้อยอย่าไปตกใจนะครับว่าเฮ้ยก๊อฟเพิ่งทำช่องหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ คลิกไปที่ playlist เลยก๊อฟแยกหมวดหมู่ให้แล้วนะครับกระบะสี่ประตู เอเวอเรสต์ข้อมูลการใช้ cab กับตอนเดียวจะอยู่ด้วยกันนะครับอ่าก็ ยังไงชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมาได้เลยรูปแบบการตกแต่งไม่ตายตัวนะครับวันนี้เช้าหน่อยนะฮะเพราะว่ารถแต่งส่งลูกค้านะครับล้างเสร็จสมบูรณ์ทำทุกอย่างก็นี่เลยนะเดี๋ยวนัดลูกค้าไว้เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนะนี่เจ็ดโมงแล้วนะครับก็ถ้าลูกค้ามาก็อาจจะเร็วนิดนึงแต่ถ้าลูกค้ายังไม่มาก็เรื่อยๆเหมือนเดิม เนาะ New Ford Ranger Stormtrak ครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติสิบ สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับเป็น e-shifter นะครับ e-shifter ของ Stormtrak ปัจจุบันคันนี้ที่ก๊อฟรีวิวนะครับยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับก็จอดเข้าซองให้จอดเทียบข้างให้นะครับแล้วก็ตั้งลำออกจากเทียบข้างให้นะครับ สามารถเล่นแมนนวลได้ที่หัวเกียร์นะครับแล้วก็ แรงม้าสูงสุดสองร้อยสิบแรงม้านะครับแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับขับสองขับสี่ก็ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับไม่มีสีพิเศษอ่ะไปเดี๋ยวพาชม รถทั้งขับสองขับสี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสีเทานะครับแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger ครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับจาก Ford อะคริลิกแท้นะครับอะคริลิกแท้เนี่ยจะมีความนูนนะครับนี่เห็นไหมมีความนูนมีความมนนะครับอ่าแต่มีสีเดียวนะครับต่างกับอะคริลิกแต่งที่โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีหลายสีแต่มันจะแบนกว่านะนะครับกระจังหน้าครับตัวนี้เป็น กระจังหน้าของตัว Stormtrak แท้นะครับก็จุดเด่นของเขาก็คือเป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัว Euro ไฟว์ หรือ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นไปนะครับโลโก้เนี่ยจะเป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะครับ นี่เลยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับที่ทุกคนอยากได้นะครับก็ไฟสูงที่ตัว กระจังหน้านะครับจะทำงานพร้อมกับตัวไฟสูงที่ไฟหน้าเลย auto high beam ทำงานก็ทำงานถ้าเราเปิดไฟสูงก็ทำงานพร้อมกันนะฮะ รถคันนี้มีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะนี่ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี นะ ไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้านี่ไฟต่ำไฟสูงเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดเป็น แอล อี ดี มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟหน้านะครับรถที่มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟหน้าจะไม่มีที่ไฟตัดหมอกถ้ามี ที่ไฟตัดหมอกก็จะไม่มีที่ไฟหน้านะนะครับก็จะมีความต่างกันแต่ใช้งานได้เหมือนกัน ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วก็กันชนหน้าตัวนี้ตรงใต้ไฟเนี่ยครับตรงไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วตรงกลางก็จะเป็นที่เป็นตัว H ฮ่องกงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีแถบแดงนะครับ Stormtrak เนี่ยเขาจะ มีเป็นดำแดงอะนะครับรอบคันเนาะ อ่า ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานตัวระบบครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่าตัวนี้ก็ยังมีตัวล้างเลนนะครับตอนไปเขาไปด้วยกันนะครับระหว่างระบบช่วยจอดกับตัวล้างเลนเนาะ ถ้ามัน ปรับเนี่ยมันก็ไม่มีด้วยกันทั้งคู่แต่ตัวนี้ยังมีตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศายังมีตัวล้างเลนนะ มีระบบรักษาเลนนะครับตั้งสั่นเตือนนะครับหรือจะตั้งให้ดึงกลับได้มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะเรายันตรวจจับยันคนนะครับแล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ เตือนการหลับในมี ด้านข้างครับ เห็นไหมนี่ยังเป็นเซ็นเซอร์หกจุดอยู่นะครับ ถ้าตัวที่ปรับแล้วจะเป็นเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ คิ้วนะครับเป็นสีดำเงาสามนิ้ว Stormtrak เป็นกระบะตัวเดียวนะครับที่คิ้วล้อเป็นดำเงา ช่วงล่างครับโช้คเป็น monotube นะครับเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อดิสเบรกทั้งสี่ล้อก็คือจะเป็นอย่างนี้ เป็น hub เบรกอย่างนี้นะครับทั้งสี่ล้อนะถ้าเป็น drum อารมณ์มันจะเป็นเหมือนนี่นี่นี่ บางคนถามว่ามันต่างกันยังไงเห็นปะ drum มันจะเป็นดำๆ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าล้ออันนี้คือล้อที่มาจากโรงงานยี่สิบนิ้วเห็นไหมครับดำ มีตัดแดงนะครับยางเป็นกู๊ดเยียร์เป็นยางไฮเวย์ยาง เอช ที นะครับก็สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบนะฮะตัวนี้ก็วิ่งบนถนนดำได้ดีเลยครับยางติดรถพวกนี้วิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับเน้นบนถนนดำเงียบประหยัดน้ำมันรีดน้ำนะครับนี่คือคุณสมบัติของยาง เอช ที นะครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนยางพี่ใส่ เอ ที ได้ไหมได้ครับยางมันก็หนาขึ้นนะครับน้ำหนักมากขึ้นก็กินน้ำมันมากขึ้นแต่ก็ลุยได้มากขึ้นนะครับอ่ายางแต่ละตัวก็มีความแตกต่างปรึกษาได้ครับ แก้มนะครับตัว Euro Five ก็จะไม่มีตัวหนังสือนะฮะ เป็นสีดำคีบระบายความร้อนนะครับ ตัว ครอบกระจกเป็นสีดำ นะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ อ่าตอนเรา กดล็อกเปิดประตูเนี่ยพวกนี้ก็จะมีไฟ นะเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ นะด้านข้างมีระบบ Blind Spot นะครับ เตือนจุดอับจุดบอดจะเป็นสีส้มนะครับตรงนี้ ราวหลังคา นะครับความพิเศษของเขานอกจากความใหญ่ก็คือเขาสามารถปรับเป็น rack ได้ นะครับเห็นไหมมันจะมีเหล็กเส้นอยู่เนี่ยเส้นเนี้ยนะครับเส้นตรงปลายนิ้วครับเนี่ยสามารถเหวี่ยงไปเป็น rack ได้นะครับเสาสั้นก็ใส่ให้แล้วนะนะครับตอนใช้งานจะได้ง่ายๆนะครับเมตรเก้าสิบเข้าได้เลยเนาะ ที่กับรถห้างเมตรเก้าสิบเข้าได้นะครับถ้าเป็น standard เดิมๆกันศาสตร์ครับกันศาสตร์แท้ก็ติดของแท้อยู่แล้วนะครับท่านใดต้องการของแต่งที่มีคำว่า Ford อันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับต้องแจ้งนะครับฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับก็เลือกความเข้มได้หน้าสี่สิบรอบคันหกสิบ หกสิบรอบคันหน้าสี่สิบคู่หน้าหกสิบ สามบ้านหลังแปดสิบเลือกได้นะครับไม่ได้เก็บเงินเพิ่ม เบ้ารองนะครับเป็นแบบฟิล์มใส อันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องติดนะ ลูกค้าน่าจะไปเคลือบแก้วหรืออะไรก่อนติดไปแล้วนะครับก็เลยซื้อสำรองให้ลูกค้าไปอีกชุดหนึ่งละนะครับถ้ามันผิดผิดพลาดตัวเราเนี่ยก็จัดการให้หมดนะ นะครับไม่มีที่แบบไว้พี่ติดไปแล้วแล้วไม่ถอดคืนนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ทัชล็อกรถได้นะครับกำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัวนะ เพจ Stormtrak ครับดำแดงบันไดครับเป็นบันไดสีดำ เนาะแล้ว Stormtrak เขาจะมีสติกเกอร์นี่ถ้าดูดีๆนะมันไล่ตั้งแต่ประตูหน้ามาสติกเกอร์เป็นสีดำด้านนะครับ แต่มันเป็นไม่ได้เป็นงานแบบเป็นเส้นนะมันเป็นงานแบบ print screen อ่ะก็คือทั้งชิ้นอ่ะเห็นปะ รถสีดำก็เป็นสีดำนะนะครับรถสีเทาก็ดำรถขาวก็ดำนะครับตอนมันอยู่กับรถขาวเนี่ยมันก็จะตัดตอนอยู่กับรถดำกับรถเทามันจะดูเข้มขึ้นนะครับ รถของเรานะครับถ้าเป็นกระบะนะครับ Euro Five นะครับก็เติมน้ำมันดีเซลปกติเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับเราไม่ต้องเติม AdBlue นะ AdBlue จะมากับ Raptor กับเอเวอเรสต์เท่านั้น sport bar Wildtrak ครับ sport bar ที่สามารถเลื่อนได้ห้าระดับก็ตามช่องนี้เลยเนาะ นะครับสามารถยกตัวนี้ขึ้นเพื่อให้ความสูงเท่ากับ rack หลังคานะครับเผื่อเราวางท่อนะตัดซื้อท่อ พี วี ซี สามเมตรเราก็วางพาดได้แล้วนะครับพาดเป็นแนวนอนนะครับหรือเราจะเล่นกีฬา surfboard หรืออะไรนะครับก็วางได้นะครับอเนกประสงค์เพราะมันปรับได้ นะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาล้อแม็กห้าวง นะครับ แม็กอย่างเงี้ยห้าวงเลยนะ Stormtrak ในฉาเนาะ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ครับก็เป็น แอล อี ดี แบบเต็มเลยนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ไฟถอยก็เป็น แอล อี ดี ด้านหลังครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อก นะครับมี อะคริลิกคำว่า Stormtrak มากล้องฝั่งที่โลโก้มานะครับคันนี้เพิ่มสติกเกอร์เป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับให้มันดูแบบ เนี่ยดูมีลูกเล่นนะครับแล้วก็เข้ากับสติกเกอร์ด้านข้างนะครับสติกเกอร์เนี่ยก็มีให้ทุกคันนะฮะ ไอ้คันที่ไม่เห็นเนี่ยคือลูกค้าไม่ติดนะครับ อ่ะกันชนท้ายครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หกจุดนะครับกันชนท้ายเป็นสีดำมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับคันนี้ติดล็อกฝาท้ายนะครับล็อกฝาท้ายก็ดียังไงอ่ะกดล็อกล็อก นะครับ กดปลดล็อกก็ใช้งานได้นะครับ ฝาท้ายเป็น ผ่อนแรงนะครับมีเหล็ก torsion bar นะเขาเรียกฝาท้าย Easy Lift นะครับ แล้วตัวล็อกฝาท้ายผมเนี่ยถ้าจริงๆเนี่ยผมเอารีโมทอีกดอกหนึ่งมาเนี่ยผมไขได้นะของบางคนเนี่ยซื้อติดเนี่ยครับ ล็อกฝาท้ายอ่ะกดกุญแจออโต้จริงแต่ตอนใช้กุญแจไขไขไม่ได้นะ นะครับ เราไม่ไม่ไม่กักอยู่แล้วนะครับเราเต็มที่อยู่แล้วอ่ะ roller ครับ roller ก็ติดของ Aeroklas นะครับของ Aeroklas นะครับไม่เคยเป็นสปอนแล้วก็ไม่เคยลดให้ผมนะแต่ผมติดของแบรนด์นี้นะครับเพราะว่าราคานะครับราคา ไปกันได้แล้วผมว่าเหมาะกับลูกค้านะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Aeroklas รับประกันจากศูนย์ Ford นะครับผมไม่ได้ติด Aeroklas ด้านนอกนะผมติด Aeroklas ที่รับประกันจาก Ford ก็คือให้ช่าง Ford ติดนะครับรับประกันสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะฮะนี่ นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีไฟแล้วนะครับมีไฟส่องท้ายกระบะอะไรอย่างเงี้ยครับมีไฟแล้ว เพราะเป็นตัว Euro Five นะด้านหลังก็ปลั๊กไฟสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะฮะ อ่ะ เรามาดูกัน ภายในคันนี้น่าจะอ่ะ ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มีที่เท้าแขน นะครับ มีที่เท้าแขนเป็นเบาะหนัง เนาะ นะครับมีแอร์หลัง นะครับมีแอร์หลังมี ยู เอส บี Type A Type C นะฮะ อันนี้น้องน่าจะมาถ่ายเอาไว้นะแล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้พับขึ้น ปวดหัวจริงๆถ่ายแล้วไม่เป็นระเบียบเลย เบาะหนังดำครับ นะครับเดินตัดสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นหนังนะครับอ่าเปิดแฟลชก่อนเนาะอันนี้เป็นหนังนะครับเนี่ยเป็นหนังอันนี้มันจะเป็นหนังกลับนะครับบางคนเรียก Alcantara นะ สครับเพจแท้ผ้ายางแท้นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า นะครับนี่สครับเพจเป็น performance นะครับ แล้วก็ผ้ายาง Ranger นะของแท้ ด้านข้างพวกนี้ก็เป็นหนังครับเดินด้ายแดง เติมน้ำมันเนี่ยเราไม่มีตัวเติมตรงอื่นนะเราเข้าไปปุ๊บเราใช้ปลดล็อกเดียวกับประตูนะครับดับเครื่องเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับย้ำว่าดับเครื่องนะ ชุด ควบคุมกระจก นะครับแล้วก็มือเปิดกระจกพวกนี้ อ๋อคันนี้ติดฟิล์มไว้สักพักแล้วเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมออนไฟก่อน กระจกนะครับพวกสี่ประตูที่ออกกับผมเนี่ยผมทำเป็นกระจกแบบออโต้อย่างนี้ให้หมดเลยนะ กดข้างหลังก็ได้นะ นะครับเดี๋ยวจะคิดว่าเฮ้ย มันกดได้เฉพาะข้างหน้านะครับ เป็นวันทัชหมด เดิมมันต้องกดค้าง นะครับเราทำให้ลูกค้าเราทุกคน เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางด้านหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลง นะครับเบาะหลัง พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ ควบคุมรถง่ายครับน้ำหนักเบาไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเป็น push start ที่วางแก้วมีมาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเปิดไฟท้ายกระบะที่บอกว่าที่อยู่ด้านข้างนะครับซ้ายขวาเปิดไฟตัดหมอกครับหรี่แสงหน้าจอ นะครับเราจะหรี่นี้เนาะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับเก๊เป็นสองชั้นมีไฟตกแต่งห้องโดยสารแบบนี้นะครับเราก็ อันนี้เป็นกล่อง กรท้ายนะครับของแท้แล้วก็ชุดเคลือบสีเราแถมไปให้ เนาะ จอกลาง สิบสอง นิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงาน สตาร์ทรถได้นะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ ออโต้เนาะแล้วก็ดับรถได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินนะครับหนึ่งหกหกเก้าเดี๋ยวผมแกะถุงก่อน แกะถุงเกียร์ให้ลูกค้าก่อน นี่ก็แน่นเกิน นะครับอ่ะ ต่อครับขอโทษนะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C เกียร์ ไฟฟ้าเล่น manual ได้เนี่ยที่อยากแกะเพราะอยากให้ดูว่าเล่น manual ได้นะ เบรกมือไฟฟ้านะครับที่รองแก้วนะฮะเราก็ ซื้อคืนให้เรียบร้อยละ ไม่ใช่ของศูนย์นะ เดี๋ยวบอกว่าโอ้ซื้อคืนของศูนย์ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ มีระบบ auto start stop นะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดมีระบบช่วยจอดนะครับตัวนี้ปิดปิด อี เอส พี ที ซี เอส นะครับปิด traction control หรือว่าปิดพวกล้อหมุนฟรีเนาะก็จะเหมาะกับการใช้งานกรณีเดียวเลยครับ กรณีตกหล่มนะครับแล้วด้านในเป็นแบบนี้ ผมปวดหัวจริงๆเลยดูตอนถ่ายกันแล้วก็ไม่เก็บไม่ปิดเลย ครับก็เป็นแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าออปชั่นครบนะครับ นี่ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Ford รุ่นไหนก็ตามนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเรื่องของโปรโมชั่นนะครับยินดีให้บริการนะครับเสนอช้าบ้างหรืออะไรยังไงนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะฮะ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ